โลเอาบักอะโลเอาบักอะโลเอาบักอะโล
อุ้ย เป็นหยังวะ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเดี๋ยวเพิ่นแนมเบิ่งอีหยังได้แล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปบ่ ไปบ่ไปหาดหมอลำบ่ ไปบ่ครับ
คือมึงล่ะปอ
ไปบ่ครับ
เหยียบมันคือมึง
ไปบ่ครับไปบ่ครับผม
ไป
เฮ้ย
หัวล้าน
แอลลันปัดกันนะแอลลันปัด
ปอหัวล้านก็มัน
ลั่นปัดแล้วเหมือนนั่นว่าเอวลั่นปึกเปียดว่ะ
แอลลันปัดลันปัดลันปัดบ่เอาลันปัดติ
มันซบจังหวะอารมณ์บ่ดีซื่อดอก
บ่ปัดว่าปึกแล้ว เบหยะหยะ
บ่เอาลันปัดติ
หายแล้ว
เอาอันนี้ก็ฟังเสียงเงาเงาเงากันได้แล้วเงาเงาแต่แนวเงาเงาแต่แนวเงาเงา
เอา ตัวขนมเสียนมานี่เอาแนวน้ำจิ้มมาบ่วันถอดเดี๋ยวนี้
บ่เร็ว
โอ้ยเอาตอนมันซะ
ยายอ่านสัมผัสยายสัมผัสยายยายตัดเล็บให้เป็นไหนกับมื้อนั้น ตัดเล็บให้ร้าน
ตาเพิ่นก็บอกปีน
เออ
ปีนมีแต่เล็บขึ้นเอ้ยปีนมีแต่เล็บขึ้นนี่เป็นหยังจับถือบ่นะ ปีน มันก็บ่เห็นข้างหนึงตัวเนาะ
เออ
ข้างหนึงมันบ่ถือแล้วมันก็ถือเล็บตัวเนาะข้างหนึงมันก็ถือเนื้อ
เขาเรียกติบัดนี้ให้ว่าบัดนี้
เลียดไหล อาบนิ้วมือแล้วปัว
เออ
น้ำตาย่อยย้ำยางย่าไปสอนให้ปู่ฟังทั้งสอนทั้งไห้
ผู้ใดให้ร้านสรุปว่าร้านให้เงยยายทวดให้
หลานไห้เนี่ยบัดผู้ไปสอนนี่ไปสอนนี่ไปสอนให้ปู่ฟัง
ยายทวดไปให้อยู่เฮียนเจ้าของ
น้องปูนตัดเล็บไหนพ่อนตัดเล็บให้มัน
เออ
บ้านนี้เลียดไหลนึกว่ามือน้ำไห้น้ำตาย่อยย้ำยางย่าก็ไห้
เล่นโดนร้านไหล
ไปสอนให้เพิ่นฟังไปให้อีกต้น
อุ้ย
อันบัดบักหนุ่มถามว่าบักหนุ่มถามว่าน้องปูนไปหยังคือไห้พะนะ
อุ้ยอุ้ย เออ
อันยายมันคุ้มตัดเล็บมันเลยไห้พะนะบัดที่แท้มันตัดหนังมัน
เออ
เขาก็ฟังมันให้เนาะตีมัน
ยาเลยว่าคุ้มตัดเล็บ
ร้านให้1 นาที ยายทวดให้เป็นชั่วโมงติไอ้ต้นร้านไหลมันขี้ไล่นะโอ้ผู้ใดมามาโอ้
เย่
โอ้
บ่
บ่แหวบ่บ่เนี่ย
ลืมแล้วครับ
หันมา
ฮะ
รอมันหันมา
ครับผมอารมณ์ดีแล้วครับ
มันหันมาหายายมัน เป็กลงมานั่งข้างพี่
ก็แล้วก็แล้วก็เอ้า
มันยิ้มแล้วเนี่ย โอ้
นี่ก็รอถ้าหลานให้ดิอันนี้
อย่ามันเบะแล้วมันเป็นตาสั่งแหม่ มันปิ่นปากลงเนี่ย ตึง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 
ผมเศร้าแล้วครับนะ
ตึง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 อะจึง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 
ผมเศร้าแล้วครับนะ
จึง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 จมูมีหมูมกหมูวันหลาหาก็วันไก่หนานกดเฮ้ย
พุ่นนะเพิ่นไปนอนเบิ่งป่าพุ่นเพิ่นยังค่อยหาวครับ
มิสลิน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  มึงเนี่ยกินใส่กรอกนะกินใส่กรอกนะ
แค่ได้นั่งก้มเสร็จแล้วนอนได้ยังห้องตัว
กินใส่กรอกนะ
พูนน่ะไปนอนเบิ่งป่าพุ่นห้องกี้กี้ดีหลาย
ก็เอิ้นบ่ถูก
จับบ่เป็นเด้เขาก็สิเอาปากไปก้มหาปาก
นิ้ว
กิน
เบิ่งเนี่ยหนังมันขวมเล็บน้อนก็ตัดยากแล้วนี่เธอต้องยอมรับความจริงว่านิ้วเธอมันปุ่มเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ครับผมเข้าใจบ่ครับ กำเขากำมือเขาแน่แห้งเลย
กำแน่นแน่น
อืม
แล้วแต่แค่ครับแล้วจำแล้วเลย
น่
เดี๋ยวเขาปาก
น่ เฮ้ยเฮ้ยผู้ใดวะเฮ้ย เฮ้ย ไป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 เที่ยวไปเอาไง ไปไป ไปไปเที่ยวป่าไป เอาแนวหนีผมมันแม่มันอันลืมมาถือมาเลยอยู่ในรถ
มันคน อืมอืม
เอาขึ้นไปหมู่บ้าน ไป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 เที่ยวไปไปไปวะ ไปเที่ยวหน้าหานหมอลำ เต้นหน้าหานกำคอเหล่าขาว
อย่าเกียดเลย
เขากะฮักคือเก่าถ้าเขาสีฮัก กินสูตรเย็นเมาหักเมาหักก็อีตา เมาหักหัวซัก ขับรถตับประตูเฮียนตึง
ไม่หยังที่กลม
<laughs> ไปยี่เลื่อน
พอซื้อทำด้วยกัน
ที่กลม ที่กลม
ขับรถตามประตูเฮียนตึงคือพ่อใหญ่ชากับพ่อใหญ่เลิน
พ่อสูกับตามเมื่อกันหรอว่าถ้าพ่อสูหลาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าได้เมาเหล้าเนี่ยเราไม่ใช่
อะไร
พ่อสูพ่อ
อะไร
หาขับรถนี่เลย
สูหักหัก
เอ้ยปอกับนางอยู่ในรถน้ำละมือนั่นพอดูดไอติมอยู่พอจำได้
อัน
พอดูดไอติมแล้วแล้วก็ร้อนตึกละหัวปอก็ตำมันน่ะ
เหยียบเหยียบ เหยียบเบรกก็ว่าเหยียบคันเร่ง
พุ่นเบแล้ว
เบสเด้
ปูนปูน
ผู้ใดให้เบ
ปูนละ
ผู้ใดให้เบโอ้
โอ้
โอ้ย
มันเบสเป็นตาสั่งเหรอ
ป้ากับป้าพี่ป่ะ
โอ้ ยุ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 เลยด้วยแบบโอ้
ผมเศร้าแล้วครับใช่ไหม ผมว่าเป็นละผมว่าเบแล้วครับใช่ไหม
โอ้ ผู้ใดว่าไปบักลาวะโอ้
นั่น ให้แล้ว
หมา มันรู้เรื่องนะเนี่ย
ผม
มันรู้เรื่องนะเนี่ย
ไม่ร้องแล้วครับแหม
มันรู้เรื่องนะเนี่ย
นะตามมาคงมีมาก่อนจน
ไปซื้อมา
อืม
ฮะ
อืม
เด้พ่อซื้อมาสองหก
อืม
คือแม่กันนางเสือคือไม่กิน
พ่อใหญ่หัวหลายก็ได้หน่อย
หัว
มันค่าจกปากแล้ว
มันหัวอยู่ เอามือออกหัวแห้งหัวแห้งปากก่อน เอาตัวดาดาดา อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เอามือ อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กินกี่โผมัน กินกี่โผมันกินกี่โผมัน เอา เอา เอา
หัวสิ เป็นไงก็หัว
ยิ้มเยอะแต่ว่าบ่หัว
เอา
รักตาพ่อวะ
อืมอืม
รักตาพี่คิด
อย่าหยุมผมฉัน อย่าหยุมผมฉันปฏิออกมา
เอา เปลี่ยนกาเถอะสิไปนอนก่อน
ตี
วันนี้กวดนางลอกคิ้วแต่อุ้มหลาน
ตี ข้าก็ยกดัมเบลอีกเห็นสิ
เอาก่อน เปลี่ยนกาไป
แม่นก้มลงไปหยังดัน ก้มลงไปหยัง
พอผู้ใดโทรมาคือดู
ก้มลงไปหยังมาค่ะ
เอาเข้าปาก ปูนเอ้ยปูนปูน
มื้อนี้สนับสนุนโดยข้าวปุ้นแห่งใบปอค่ะ
จ้ะ
ค่ะนี่นะคะมอบให้น้องปุณเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อืม
พรีเซนเตอร์ข้าวปุ้นแห้ง กินแล้วน้ำนมกินแล้วน้ำนมแม่ไหลดีค่ะ
อย่าโฆษณาเกินจริงเลยก็ได้
แต่ว่าแม่ว่าได้กินนะคะลูกกิน ลูกกินกินได้ป่ะเนี่ยกินได้ป่ะครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับอร่อยครับผมเส้นเหนียวนุ่มดีไหมครับเหนียวนุ่มดีมากเลยครับ เป็นไงคะกินกับตำบักหุ่งใช่ไหมครับใช่เลยครับใส่พริกเยอะๆนะครับ
เอาอ้าปากใส่สิกิน